สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด รุ่นเจ้าสัวมหามงคล ออกวัดพระยาสุเรนทร์ปีพ.ศ. 2555 ค่ะ องค์พระเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสภาพสวยสมบูรณ์ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญ10 บาทจะเห็นว่าองค์พระมีความสูงน้อยกว่าเหรียญ10 บาทไป2เท่าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป แจ้งราคา ID Line เบอร์โทรศัพท์และ Facebook พระเครื่องสามารถทัก Messenger ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ